สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับพี่โพนี่นะ และในวันนี้นะคะพี่โพนี่เนี่ยมีข่าวดีอยากจะมาอัปเดตเพื่อนๆใหม่ด้วยนะจ๊ะวันนี้เราจะมาส่องอัปเดตใหม่ที่ทางเกม Avatar World เนี่ยเขาปล่อยคลิป teaser มากันนะเอาล่ะพร้อมกันหรือยังเอ่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะจ๊ะว่ามีอะไรใหม่ๆมาให้เราดูกันบ้างแทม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 ดูเหมือนว่าสัญลักษณ์แรกเลยนะคะเขาเขียนมาว่า เอ ดับเบิลยู Maker นะคะ A อันนี้คืออะไรเอ่ยดูเหมือนว่าจะเป็นเกี่ยวกับเกม Avatar World นะคะเป็นการสร้างสิ่งต่างๆในเกมนั่นเองนะคะเรามาดูกันดีกว่าว่าเขามีอะไรมาบอกเรากันบ้างนะดูเหมือนว่าอันแรกนะคะมันจะเป็น Avatar Maker นั่นเองอันนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะคุ้นกันแล้วนะก็คือในนี้เลยทุกคนในเกมเนี่ยทุกคนสามารถกดปุ่มรูปบวกตรงนี้ได้ใช่ไหมนี่แล้วเราเนี่ยก็สามารถเพิ่มตัวละครต่างๆได้เลยนะเป็นการออกแบบตัวละครนะคะอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Avatar Maker นั่นเองดูสิจะแบบว่าทำทรงผมอะไรก็ได้นะคะเปลี่ยนสีผมอะไรก็ได้เลยอันนี้เนี่ยเป็น Avatar Maker ที่ทางเกม Avatar World เนี่ยเขามีอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆใครนะคะที่เล่นมานานๆแล้วเนี่ยมาพร้อมๆกับพี่โพนี่เลยนะจะสังเกตได้ว่าหลังจากที่เราเนี่ยสามารถแต่งตัวตัวละครได้แล้วนะฟีเจอร์ถัดมาในการ Maker นะคะก็คือเป็นการตกแต่งภายในบ้านนั่นเองนะจ๊ะเริ่มจากบ้านหลังนี้หลังแรกเลยทุกคนนี่เป็นบ้านแบบว่าหลังคาสีชมพูนะคะเป็นหลังแรกเลยที่เขาเนี่ยสามารถตกแต่งได้นะคะแถมด้านหลังก็ยังมีสวนหลังบ้านอีกนะแล้วก็ถัดมาเนี่ยอยากบอกว่าเขาก็มีเป็นแบบบ้านคาวาอิเฮาส์ค่ะทุกคนแล้วก็จะมีเป็นบ้านแมนชั่นนะคะที่สามารถตกแต่งได้แล้วก็นี่เลยจะมีแบบว่าเป็นบ้านธรรมชาตินะคะอยู่ตรงนี้เลยนอกจากนี้เนี่ยในเมืองอื่นนะคะก็ยังมีตกแต่งได้กันอีกทุกคนนี่แถวนี้นั่นเองนะคะเป็นแบบบ้านริมหาดกันเลยนะแล้วก็แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ยังจะมีบ้านบาร์บี้นะคะแล้วก็เป็นบ้านตรงนี้นะจ๊ะเป็นแบบร้านคงร้านค้านะคะให้เราเนี่ยมาตกแต่งได้อีกด้วยนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็ถัดมาเลยทุกคนฟีเจอร์ถัดมานะคะที่ทางเกม Avatar World เนี่ยเขามีมาให้นะคะตามคลิปวิดีโอก็คือเป็นการตกแต่งนะคะเป็นการสร้างน้องแมวน้องหมาสร้างสัตว์เลี้ยงนะคะรวมทั้งมีม้าด้วยนั่นเองนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่าเขาจะมีแบบว่าเป็นน้องแมวฟรีนะคะแล้วก็น้องหมาฟรีแล้วก็มีม้าเนี่ยให้เราเติมเงินนะคะซื้อแล้วก็ออกแบบตกแต่งอะไรต่างๆได้ด้วยนั่นเองนะคะทุกคนอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นฟีเจอร์ที่ทางเกม Avatar World เนี่ยเขามีถัดมาเรื่อยๆนะคะเรียงตามลำดับเลยแต่ว่านะตอนนี้เนี่ยเกม Avatar World ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะมีการโปรโมท Maker อันใหม่นะคะเป็นการสร้างแล้วก็ตกแต่งอันใหม่แต่ว่าเขาเนี่ยยังไม่บอกพวกเรานะคะทุกคนว่ามันจะเป็นอะไรนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเลยเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาทายกันดีกว่าว่าเอ๊ะสัญลักษณ์ที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยที่มันดูแบบว่าเป็นมุมๆแฉกๆขึ้นมานะคะมันคืออะไรกันเอ่ยอืมเดี๋ยวพี่โพนี่ขอนึกก่อนนะมันจะเป็นอะไรนะ รูปดาวอย่างนั้นหรอคืออะไรอ่ะมีใครคิดบ้างเหมือนกันไหมว่าเอหรือว่าเขาจะเป็นการตกแต่งโรงแรมห้าดาวหรือเปล่าเอ่ยอืมอันนี้ก็น่าสงสัยเหมือนกันนะจ๊ะหรือว่าอาจจะเป็น Outfit Maker ก็ได้นะคะทุกคนถามว่า Outfit Maker เนี่ยคืออะไรกันเอ่ยพี่โพนี่คาดเดานะคะในจินตนาการของพี่โพนี่เนี่ยอาจจะมีเป็นฟีเจอร์นะคะมาให้เราออกแบบชุดของเราเองนะคะอาจจะแบบว่าเป็นชุดนักเรียนหรือเปล่าชุดกระโปรงนะคะกระโปรงสั้นกระโปรงยาวมีลายสกอตมีแบบว่า pattern ลายต่างๆเนี่ยลายดอกไม้มาให้เราเลือกด้วยหรือเปล่าเอ่ยอะไรแบบนี้นะจ๊ะส่วนการออกแบบเสื้อเนี่ยก็อาจจะมีการออกแบบเป็นเสื้อคอวีเสื้อแขนยาวนะคะเสื้อลูกไม้ระบายระบายอะไรแบบนี้หรือว่าจะเป็นเสื้อแขนจ้ำอะไรแบบนี้เนี่ยพี่โพนี่คิดว่าอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะแล้วก็อยากให้มีแบบว่าลูกเล่นนะคะมีเป็นลายเสื้อต่างๆเนี่ยมีแบบว่าเป็นลายน้องกระต่ายเยอะๆก็ดีเหมือนกันนะจ๊ะจะได้แบบว่าเข้ากับน้องบูบีบอะไรแบบนี้นะพี่โพนี่คิดว่าในอนาคตถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยมีเป็น outfit maker นะคะหรือว่าเป็นการออกแบบพวกชุดอะไรแบบนี้อาจจะเป็นไปได้นะคะว่าเราเนี่ยสามารถออกแบบเป็นชุดเดรสกระโปรงนะคะเป็นชุดราตรีของเราในแบบฉบับของตัวเองก็ได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆอันนี้เนี่ยพี่โพนี่คิดว่าเป็นฟีเจอร์ที่น่าเล่นแล้วก็น่าสนใจมากๆนะจ๊ะที่เกม Avatar World เนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะคะว่าเขาจะเอาเข้ามาให้เราเล่นนั่นเองนะแล้วถามว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่การออกแบบชุดล่ะมันจะเป็นอะไรเป็นไปได้อีกนะคะพี่โพนี่ก็คิดอืมถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะตอนนี้เนี่ยในเมือง Avatar World นะคะมีสถานที่แล้วก็มีเมืองต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายกันเลยค่ะทุกคนแล้วคือสถานที่แต่ละสถานที่นะคะเขาเนี่ยก็จะอยู่ต่างเมืองกันนะสมมติว่าเอถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยมีฟีเจอร์ใหม่นะคะเป็น World Maker ก็คือเราสามารถสร้างเมืองของเราเองได้หรือเปล่าเป็นเมืองใหม่เลยนะคะสมมติว่าพี่โพนี่เนี่ยอยากให้บ้านอยู่ใกล้ๆโรงหนังนะคะเพราะเราชอบดูหนังใช่ปะอาจจะสามารถจิ้มได้นะเอาบ้านไว้ตรงนั้นนะคะแล้วก็เอาโรงหนังเนี่ยไว้ใกล้ๆบ้านแล้วก็เอาร้านเครื่องสำอางไว้ใกล้ๆบ้านของเราเนี่ยจะเป็นไปได้หรือเปล่าเอ่ยถ้าสมมติว่าเราเนี่ยชอบเป็นบ้านคาวาอิมากเลยใช่ปะอาจจะแบบว่าเลือกเป็นบ้านคาวาอิมาอยู่ใกล้ๆนะแล้วก็พี่โพนี่เนี่ยอยากได้ร้านตัดผมมาอยู่ใกล้บ้านนะก็อาจจะจิ้มเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆบ้านของเราได้ก็ได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆอันนี้เนี่ยเป็นการจินตนาการนะคะแล้วก็คาดเดานะว่าสัญลักษณ์ที่เกม Avatar World เนี่ยเขามีมาให้ใหม่นะคะเขาเนี่ยจะให้เราสร้างอะไรใหม่นั่นเองนะคะเพื่อนๆอันนี้เนี่ยเป็นการคาดเดานะจ๊ะมีใครเนี่ยคิดเหมือนกันกับพี่โพนี่ในแบบไหนบ้างหรือเปล่าเอ่ยก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะแต่ว่านะในความคิดของพี่โพนี่เนี่ยยังไม่หมดนะคะเพื่อนๆการออกแบบเมืองเนี่ยก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งในความคิดนะคะยังมีอย่างอื่นอีกคืออะไรกันเอ่ยก็นี่เลยทุกคนนี่นะมีใครเนี่ยได้รถฟรีกันบ้างแล้วหรือเปล่าเอ่ยเป็นความลับนะคะรถฟรีคันใหม่เลยนะนี่บึ้นบึ้นบึ้นนะคะเดี๋ยวพี่โพนี่ไปนั่งให้ดูนะจ๊ะอุ้ยแต่ว่าก่อนอื่นนะนี่เขามีกุญแจรถด้วยนะจ๊ะดีสามารถไขๆนะคะอะชืบชืบชืบไปมาได้ด้วยทุกคนคือแบบน่ารักมากนะแล้วพี่โพนี่เนี่ยก็อยากให้รถในเมือง Avatar World นะคะจากสีเรียบๆเนี่ยอยากให้เปลี่ยนสีได้นะคะเพิ่มลายได้ด้วยนะ สมมติว่าเราเนี่ยชอบเป็นแบบลายดาวลายสีรุ้งลายกระต่ายอย่างนี้ใช่ไหมลายดอกไม้เนี่ยอยากให้สามารถออกแบบนะคะแล้วก็เปลี่ยนสีเปลี่ยนลายอะไรแบบนี้เนี่ยได้ด้วยนะอยากให้มีมากๆเลยทุกคนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่โพนี่ก็ยังไม่รู้นะคะว่าฟีเจอร์ใหม่เนี่ยเขาจะมีอะไรมาให้เราสร้างแล้วก็ตกแต่งใหม่นั่นเองนะจ๊ะแต่ว่าอันนี้ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ส่วนหนึ่งนะคะเพื่อนๆนี่ทุกคนจ๊ะถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้รถคันนี้นะเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปดูคลิปนี้ได้เลยนะคะพี่โพนี่พาไขความลับแล้วก็ตามหารถคันนี้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะทุกคนรถคันนี้เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งใช่ไหมนี่เลยนะคะเขาก็ยังมีแบบว่ารถแท็กซี่อีกทุกคนเป็นสีเหลืองนะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบนะคะพี่โพนี่ก็คิดว่าอนาคตเนี่ยจะมีให้เราออกแบบรถแท็กซี่เป็นของตัวเองหรือเปล่านะรถพยาบาลอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าอยากได้รถเก๋งคันนี้มากกว่านะคะทุกคนอยากได้แบบเปลี่ยนสีได้นะคะเพื่อนๆอันนี้น่ารักแล้วก็น่าสนใจมากๆอีกด้วยนะต่อไปนะคะเดี๋ยวพี่โพนี่พาเพื่อนๆมาที่ร้านขายเสื้อผ้าน้องหมีน้องกระต่ายกันก่อนดีกว่านะถ้าได้นะคะทุกคนหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะพี่โพนี่คะพี่โพนี่เนี่ยเอาเสื้อผ้ารองเท้าน่ารักแล้วก็หมวกแบบนี้มาจากไหนคะนี่เลยนะคะเพื่อนๆมันมีเสื้ออยู่ตรงนี้อยู่นะจ๊ะแล้วก็มีเป็นเสื้อกันหนาวด้วยนะโหหวานแหววมากเลยทุกคนแล้วก็นอกจากนี้อีกนะคะนี่กระเป๋าน้องกระต่ายค่ะเพื่อนๆแล้วก็มีเป็นกระโปรงแบบนี้ด้วยนะจ๊ะน่ารักมากเลยส่วนกระโปรงนะคะพี่โพนี่เอามาจากร้านขายเสื้อผ้าวินเทจร้านนี้กันเลยชื่อแวบนะคะนี่ค่ะทุกคนเพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาเสื้อผ้านะคะมาแบบแบบน่ารักน่ารักได้เลยนะจ๊ะใครเนี่ยอยากได้นะคะเห็นแบบนี้อย่าลืมเก็บกลับบ้านด้วยนะจ๊ะเอาออกมาแบบนี้ก่อนนะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวสัปดาห์หน้าสัปดาห์ถัดๆไปนะคะเขาเปลี่ยนชุดแล้วเนี่ยของพวกนี้มันจะหายไปนะจ๊ะทุกคนนี่มีเป็นแจกันดอกไม้แสนสวยแสนหอมด้วยนะ
นี่นี่โพนี่แต่ว่าบุ๊บบิ๊บสงสัยจังเลยอ่ะแล้วอัปเดตที่เขาพูดถึงเนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่อย่างนั้นหรอบุ๊บบิ๊บอยากรู้แล้วมันจะเป็นอะไรอ่ะ
สำหรับเรื่องเวลานะคะทุกคนหลายๆคนก็สงสัยเหมือนพี่โพนี่เหมือนกันนะจ๊ะแต่ว่าพี่โพนี่คิดว่าอัปเดตครั้งนี้นะคะเป็นไปได้ว่าอาจจะมาในสัปดาห์หน้านะคะช่วงปลายเดือนเลยประมาณวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ สิงหาคมอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมารอดูกันดีกว่านะคะว่าสิ่งที่พี่โพนี่ทายไปเนี่ยจะถูกต้องบ้างหรือเปล่านะแล้วเพื่อนๆล่ะคิดว่าอัปเดตใหม่นะคะมันจะเป็นอะไรเอ่ยมีแค่สัญลักษณ์เล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อนๆลองคอมเมนต์มาบอกพี่โพนี่ดูละกันนะคะว่าทุกคนเนี่ยคิดว่าอัปเดตใหม่จะเป็นการให้ตกแต่งการสร้างอะไรกันนะจ๊ะคอมเมนต์มาเลยนะเดี๋ยวจะรออ่านอยู่นะยังไงเนี่ยคลิปนี้นะคะพี่โพนี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายนะ
บ๊ายบายครับ love love จุ๊บจุ๊บอย่ามารอดูกันนะว่าจะเป็นอะไร